สวัสดีครับเต้ยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาวิ่งกับเหล่าอีลีเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเขาเปิดกันแรงมากเลยอ่ะ ผมก็แอบเผลอใจไปตามเขาอ่ะ ก็เลยโลแรกเปิดไป3 4 5เลยอ่ะแบบ เอ๊ะ แล้วนาฬิกามันก็หลอกด้วย เพราะว่าแบบเหมือนมันแบบต้นไม้มันบัง GPS แล้วมันแบบ
ครับ
ยังขึ้น4ครึ่งอยู่ ผมก็งง เอ๊ะ ผมก็เร่งแล้วนะทำไมยัง4ครึ่งอยู่
โอ้จริงๆแล้วกดเพจ3เลยเหรอ
จริงๆกด3 3 4 3 4 3 4 5เลยครับ
โอ้
กิโลแรกก็เลยแบบก็เลยเริ่มผ่อนมาผ่อนผ่อนผ่อนเรื่อยๆ
ครับ แล้วเป็นไงตอนจบได้กี่นาทีครับ
ตอนจบก็ได้41นาทีครับผม
ตามเป้าไหม
อยากได้ต่ำกว่า40ครับ พลาดไปหน่อย
ขาแรงตัวจริงนะฮะ
พลาดไปนาทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า เพราะว่าผมเหมือนผมมาช้าช่วงกิโลที่6อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วรองเท้าวันนี้ใส่รุ่นอะไรครับ
Meta Speed Sky 8 โอ้ย Meta Speed Sky Plus เอ้ยผมก็เบลอร์
ใช้ Sky Plus ใช่ไหม
ใช้ Sky Plus ครับ Meta
มันมี2 รุ่นนี่แหละ
Speed Sky Plus ใช่ครับใช่
โอเคครับเป็นไงครับ feeling คู่นี้
Feeling รู้สึกว่ามันจากคู่เดิมนะ ผมรู้สึกว่าด้วยตัวโฟมมันหนาขึ้น
อืม
มันเลยทำให้แบบมันมีความเด้งมากขึ้น
อืมฮึ
และมันในทางเดียวกันมันก็ยวบมากขึ้นเหมือนกัน
อ๋อครับผม
ยวบมันเหมือน
โฟมมันหนามันเลยยวบ
มันหนามันเลยยวบมากขึ้นเหมือนกัน แต่ว่ามันทำให้ก้าวยาวขึ้นนะครับผมตัวนี้
อื
แต่เขาบอกว่าตัว
ม
Edge จะทำให้ตัว Edge Plus ทำให้รอบขาเรามากขึ้น
รอบ ขา
ผมเองก็อยากไปลองเหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่คนญี่ปุ่น
อืม
ผมมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นไง
ครับครับ
เขาก็บอกว่าตัว Edge จะค่อนข้างที่จะแบบนิยมกว่า
อ๋อ
ใช่ครับในญี่ปุ่น
แต่เมืองไทยไม่ค่อยนิยมเมืองไทยนิยมสกาย
เมือง ไทยนิยม Sky อยากก้าวยาว
เออใช่
ผมเองก็อยากก้าวยาว ก็เลยเอามาลองดูเอ้ยมันก็ก้าวยาวจริงนะ ผมไปดูในนาฬิกามันก็ก้าวยาวได้ประมาณ5เซนได้ครับก้าวยาวขึ้นอะไรเงี้ย
ก้าวยาวกว่าปกติ
ก้าวยาวกว่าปกติ5 เซน8เซน
รุ่น รุ่นแรกก็ใส่สกายเหมือนกันใช่ไหมครับ
รุ่นแรกใส่ Sky เหมือนกันครับ
อ๋อโอเค
รุ่นแรกใส่ Sky เหมือนกัน
ได้ครับสุดท้ายครับเดี๋ยวขอเชิญชวนให้เพื่อนๆในช่องผมช่วยแบบมาออกกำลังกายหน่อยครับ
โอ้ยฝากช่
ช่องปอครับปอเลย
องพี่ปอนะครับต้องฝากเพื่อนๆช่องพี่ปอด้วยนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe พี่เขาเยอะๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยได้ไหมฝากช่องผมด้วยได้ไหม
ได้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 
ช่องเต้ยไว้เฮ้ยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม
เต้ยเว้ยเฮ้ยนะ
เต้ยไว้เฮ้ยครับผม
โอ้โหชื่อช่องน่ารักมากนะครับขอบคุณมากครับเต้ยครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องหมูน้อยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วิ่งงาน ASICS META Time Trial วันนี้ได้ปะทะกับเหล่า Elite เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆค่ะ
แล้ว feeling วันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างครับผมตอนวิ่ง
อ๋อ feeling วันนี้อะค่ะ อากาศมันค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะทำให้เวลามันก็ไม่ได้ตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้เท่าไรอะค่ะ
อืม
ปกติตั้งไว้ว่าอยู่ที่ 40 อ่า
40
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ล่ะ
ทำได้ 41.48 อะค่ะ
โอ้โหก็เร็วมากแล้ว
<chuckles>
ได้ครับ แล้วงานต่อไปจะเป็นงานไหนครับ
Higher ค่ะ
ไฮเออร์โอ้อาทิตย์หน้านี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตั้งเป้าเท่าไหร่
40 เหมือนเดิม <chuckles>
เดี๋ยวรอตามเชียร์นะครับน้องหมูน้อยครับครับผมฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
สามารถติดตามได้ที่เฟซบุ๊กก็ปิยนุช สุขชาตินะคะ แล้วก็จะมีเพจหมูน้อยพาแล่นน่ะค่ะ
หมูน้อยพาแล่น
ใช่ค่ะ
ติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับหมูน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Hi Tony ครับ So how about your feeling for the race today?
So today, I think my health wasn't 100%, so I listened to my body, and today was more of a training run. I think actually it might have been my slowest 10K ever, which isn't very good. It was hot, but I listened to my body. Like sometimes you just have to listen to your body and just it was more of a training run today, but I still enjoyed it. And all the runners from around Southeast Asia, they're my friends, so it was really good to see them.
And what about your time? Your time today?
My time was about 36 minutes.
36?
Yeah, and
Better than you expect?
no, well, for example, my marathon PB time, I run every 10K and 32 something, and I do four in a row. So <laughs> today was a little bit slow, but it's okay. It's good training.
Okay. And what is your next race? Where do you go?
So I'll tell you my plan. So next week, next Sunday, I'm running in Germany. I'm doing a 10K. Week after that, I'm in Denmark, half marathon. And then 2 weeks after that is London Marathon. So very busy, very exciting.
Oh,
And I hope London will be a new PB.
okay. And how about the Thai national? How about the I mean SEA Game or Asian Game?
So for the Thai national team next year, SEA Games in Cambodia in May, and then Asian Games in China.
SEA Game.
I think it's not confirmed, but August or September.
Okay.
I will do SEA Games definitely. Asian Games, not sure because I want to try to qualify for Olympics.
Okay.
Yeah.
Yes. Let's go cheer Tony. Yes.
<laughs>
Good luck for your race.
นะ คร
Thank you so much. ขอบัคุณครับ
บ